หมอเมฆหมอแอร์ คัมแบ็คเปิด Doctor Mek Clinic เขย่าวงการความงามกวางเดอะเฟสร่วมยินดี เรียกได้ว่ากลับมาคัมแบ็กเนรมิตความสวยความงามให้กับทุกคนกันค่ะสำหรับ Doctor Mek Clinic สาขาสเตเดียมวันนำโดยคุณหมอเมฆนายแพทย์วัชพลพร้อมด้วยคุณหมอแอร์แพทย์หญิงพิชยานิน โดยได้จัดงาน Grand Opening Doctor Mek Clinic ในคอนเซปต์ Timeless Blue Phoenix ค่ะสำหรับการกลับมาในครั้งนี้ของ Doctor Mek Clinic ค่ะ ได้เนรมิตพื้นที่ในมุมต่างๆของคลินิกในแบบ Gallery of Art สำหรับที่ Doctor Mek Clinic ค่ะ จะเป็นซิงเกิลคลินิกที่ได้รับรางวัลยอดฉีดฟิลเลอร์อันดับหนึ่งของแต่ละแบรนด์ฟิลเลอร์ค่ะมากที่สุด นอกจากการฉีดฟิลเลอร์แล้วยังมีโบท็อกยกกระชับหน้ารวมถึงโปรแกรมทรีทเมนต์ค่ะ การดูแลรูปร่างสัดส่วนและบริการอื่นๆ โดยใช้เครื่องมือเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ เรียกได้ว่ามาที่นี่แล้วครบจบในที่เดียว ภายในงานคับคั่งไปด้วยเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ที่มาร่วมแสดงความยินดีค่ะ รวมถึงสาวกวางเดอะเฟสก็มาร่วมแสดงความยินดีกับการ grand opening ของ Doctor Mek Clinic ในครั้งนี้กันค่ะ
เกินกว่าที่คิดไว้มากๆเลยอันดับแรกดีใจมากๆครับก็พี่ๆนักข่าวรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์รวมถึงศิลปินมากมายเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับเรานี่คือดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆสำหรับผมเลยนะครับต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นเนาะ เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นผมมีเทคโนโลยีใหม่ๆรวมถึงนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อแบบอัปเดตให้ดูแลคนไข้ผมตลอดเวลาเหมือนเดิมนะครับผมต้องบอกว่าดีใจมากครับดีใจมากๆจริงๆเพราะว่า กลับมาแล้วเนี่ยคาดไม่ถึงเลยครับว่าตั้งแต่ผมย้ายกลับมาเนี่ยครับคือคนไข้เก่าผมเนี่ยเขาบอกว่าโอ้รอวันนี้มานานแล้วอุตส่าห์รอมาปีนึงแล้วเพื่อมาย้อนกลับมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับคือดีใจมากๆดีใจมากๆครับ
คาดไม่ถึงเลยเนาะ ทั้งที่จริงๆสาขาอีกสาขาหนึ่งเราก็ไม่ไกลเนาะสยามหนึ่งสถานีแต่ว่าเหมือนทุกท่านก็ยังแบบประทับใจที่นี่ค่ะแบบด้วยสถานที่กว้างขวางด้วยค่ะเรียกว่า
<laughs> ใช่ครับ กวางแต่ ใช่ครับ
เรากลับมาได้ดีใจเนาะ
ดีใจมากๆครับคือห่างอย่างที่บอกว่าสยามห่างแค่หนึ่งสถานีแต่ไม่ไปครับมาที่นี่
มากเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> ค่ะร่วมยินดีกับเรามากๆเลยค่ะก็เรียกว่าเราอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะคนไข้ให้ความไว้วางใจ
มาก ใช่
ที่ให้ความไว้วางใจ
เป็น Gallery of Art ครับมันเป็นศิลปะของผมเองคืออย่างที่ผมบอกว่าคนทุกคนมีรูปแบบใบหน้าไม่เหมือนกันมีความชอบมีความพึงพอใจไม่เหมือนกันดังนั้นคือแต่ละห้องแต่ละรูปแบบผมเหมือนกันครับก็คือตกแต่งไปในตามธีมของคนไข้ที่ชอบลักษณะแบบนี้หรือรวมถึงรูปแบบที่แตกต่างกันแล้วกันครับ
คือเราตีความว่า Gallery of Art ของเราเนี่ยก็คือว่า เหมือนเป็นจิตรกรนะคะที่จะระบายสีบนใบหน้าเนาะแพทย์ก็เช่นเดียวกันค่ะฟิลเลอร์เป็นศาสตร์และศิลป์ที่ของแพทย์ที่จะต้องใช้ทั้ง Imagine แล้วก็ความรู้ความสามารถในการที่จะเลือกชนิดฟิลเลอร์มาให้เหมาะกับรูปหน้าของแต่ละท่านค่ะ
ก็อย่างที่ผมบอกทุกคนจะรู้จัก Dr. Mek Clinic Home of Filler อยู่แล้วแต่ว่าถามว่าเรามีแค่ฟิลเลอร์หรือเปล่าก็คงไม่ครับเรามีทั้งเลเซอร์ต่างๆที่เป็นประโยชน์มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลผิวการทำให้หน้าใสชุ่มชื้นขึ้นรวมถึง biostimulator ที่เป็นกลุ่มกระตุ้นคอลลาเจนต่างๆทำให้หน้ามันยกกระชับขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องไป ดึงหน้าผ่าตัดหรืออะไรอย่างนี้เลย
เรียกได้ว่าทุกเทรนด์ความงามนะคะ Dr. Mek Clinic ของเรานำมาอัปเดตอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะ
เราก็ร่วมมาแสดงความยินดีแล้วก็กลับมาที่เดิมค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าคุณหมอเนี่ยคือไม่ได้มองแค่ว่าการทำหัตถการมันเป็นแค่การทำให้สวยขึ้น แต่เรามองว่ามันเป็นศิลปะเนาะแล้วกวางก็เป็นคนที่ชอบแบบวาดศิลปะบนใบหน้าเราอยู่แล้ว เราชัดเจน เราชอบอยู่แล้วกับการดูแลตัวเองเนี้ยค่ะ ก็เลยต้องมาที่นี่เพราะว่าที่นี่ครบทุกสิ่งเลย เอาจริง ๆ อยากจะบอกว่ามาเนี่ยกวางมาน่าจะหลายรอบแล้วอ่ะยังใช้ไม่หมดทุกเครื่องเลยอ่ะ ยังรู้สึกว่ายังทำไม่ครบรู้สึกว่าต้องมาอีกต้องทำอีกเจ๋งมากค่ะ ยก เยอะมากไม่รู้จะพูดยังไงดี ใช่เพราะว่าหมอเมฆเก่งอยู่แล้ว หมอแอร์ก็เก่ง ซึ่งเราก็รู้สึกว่าการที่เราจะเลือกใครที่มาอยู่กับหน้าเราอย่างเงี้ยคนที่ทำหน้าเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราต้องเลือกอะไรที่มันเรามั่นใจหนึ่งสองก็คือว่าเราไม่ได้ให้ใครมาจับหน้าเราได้ง่าย ๆ เพราะว่าเราเป็นดาราเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าแบบ sensitive แล้วก็ละเอียดนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเจอศิลปินมาหลายคนก็ต้องบอกว่าน้องกวางนี่คือเป๊ะเป๊ะมากๆ
ก็เรารู้สึกว่าอย่างกับคุณหมอเนี่ยปีที่แล้วเราเป็นศัลยกรรมไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็เป็นการเติมเต็มในแบบอื่นๆเราก็ต้องมาพึ่งดรเมฆ Home of Filler เนี่ยแหละค่ะ
ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าผมกลับมาแล้ว ผมเชื่อว่าทุกๆ คนหลายคนที่รอการกลับมาของผม comeback กลับมาที่นี่เหมือนเดิมนะครับ รวมถึงว่าผมยังคงเป็นเหมือนเดิม รวมถึงผมมีอะไรที่ใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตัวเองพัฒนารูปแบบการดูแลรักษาคนไข้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ผมขอฝาก Dr. Mek Clinic ของผมไว้กับพี่ๆทุกคนรวมถึงคนไข้ทุกๆคนด้วยนะครับ
เราสัญญาว่าเราจะทำให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดให้สมกับทุกความไว้วางใจของคนไข้สมกับสโลแกนของเรานะคะ Rewarding Your Life at Dr. Mek Clinic ค่ะ